ดีจ้าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุภูสุคน ทักทายเหมือนเดิมนะคะ เจอกันในช่วง แปดเก้าโมงเช้า อืม ร้อนอบอ้าว แต่เช้าเลยแดดเจ้มแจ๋เลยทุกคนเลย กินกาแฟเหมือนเดิม กินกาแฟคือเก่า ขนม ขนมกับกาแฟ พร้อมกับกล้วยเบิ่งทุกคนเบิ่งกล้วย กล้วยหอมท้อง หอมหอมหน่วยใหญ่พี่ลึกพี่ลือเบิ่งกินหน่วยหนึ่งนี่เห็นว่าอิ่มแอ่งแป้ง กินกล้วยแล้วก็กิน หยังก็ต้นหยังแพนเค้ก ใช่สตรอเบอรี่ ตอนนี้บนตื่นสายออกไปนั่งข้างนอกบ่ได้ เถียงน้าหน่อยนั่งบ่ได้พี่น้องแดดส่อง ฮ้อน ตะกี้บนตื่นเช้าเห็นบ่ หกโมง แดดมันยังมันตะเวนยังมันขึ้นแดดบ่ส่องก็นั่งได้ คลิปสองวันเนาะจะเป็นคลิป บุญ สองมือสามมือก็บ่แม่นว่าแต่นั้นหรอกว่าเริ่มจากตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดของไปลงท่านมาเนาะจนว่าแบบ ไอ้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่ อ่าเขตกฐินเทศกาลบุญกฐิน บุญออกพรรษาบุญกฐิน ก็สิเหลืออีกบัดนี้ก็จะเป็น ร้อยกระทง เป็นร้อยกระทง ทุกคนกล้วย จริงๆเขาให้กินกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าจะบำรุงตับได้ดีนะคะเช้ามา กินกล้วยน้ำว้า วันละหนึ่งลูกถึงสองลูกน้ำหนึ่งแก้ว บำรุงตับ คลีนสิ่งที่มันตกค้างอยู่ พวกอนุอนุมูลอิสระ ตกค้างออกไปได้แต่เยบุญพัด คือแบบกับบ่รู้ล่ะแต่ว่าพอยบุญกินดีนะกล้วยกล้วยน้ำว้านะแต่ยบุญมักกินกล้วยหอมกล้วยไข่ ยิ่งเป็นกล้วยเลยมื้อนั่งชอบ มันหอมเหนียวดี ตอนอยู่กับพ่อใหญ่บิวเด้อสิเว้าสู่ฟัง คันเห็นกล้วยเราก็คิดพ้อเนาะตอดเขาก่อนตอดเขาหากล้องก่อน ตอนอยู่กับพ่อใหญ่บิวคือกล้วยกล้วยหอมเนี่ย กล้วยหอมนี่เราซื้อจากเซเว่น ซื้อมาหนึ่งก็คือซื้อ ซื้ออ่าพายสับปะรด กับนม นมจืดอะมาให้เบยบน นมจืดนี่เราซื้อเป็นขวดมาไว้ อืม บัดนี้ พายสับปะรดเราสิซื้อ มือละสอง นมมือละขวด บัดนี้ ของเราเองสิแม่นหยังว่าติของเราเองจะเป็นตัวนี้ กับโยเกิร์ต นมไอ้ไอ้ไอ้กล้วยกับโยเกิร์ต ยามมื้อเช้านี่เราสิตื่นขึ้นมาเราก็สิมาปอกกล้วยเราสิมาหั่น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  เออเอาใส่ถ้วยแล้วก็ เอาโยเกิร์ต เอาโยเกิร์ตเทใส่ คนๆแล้วก็กิน อาหารเช้าเราสิเป็นประมาณนั้นพ่อใหญ่บิวพอสวยๆมาแล้วจั่งค่อยแบบ คือคือคือเราจะตื่นแค่แบบเสาร์อาทิตย์นะตื่นยามเช้า ส่วนมากแกจะนอนยามมื้อเว็นไปตื่นยามแลงสี่โมงสี่โมงแลง จะเป็นอาหาร ว่างสำหรับเราตลอดคือกล้วยกับโยเกิร์ต เราบ่ซื้อหลายดอกซื้ออยู่เซเว่น ซื้อละสองหน่วย กินเบิดหน่วยนี่ก็อิ่มแทนข้าวบ่ <laughs> เมื่อวานก็อิ่มบุญสนุกสนานกันอิ่มท้องอืม ผู้ใดมักกินก็ย่างกินเบิดมื้อแล้วทุกคน โรงทานบุญกฐิน ดูกับพากันไปเฮ็ดอัน แจกน้ำกับแจก ขนมจีบ อยู่เมืองย่างอยู่บ้านดินฟ้า อยู่บนผัดอยู่วัดเจ้าของแต่ว่าบ่ได้ไป บ่ได้ไปเฮ็ดโรงทานปีนี้ อยู่วัดบ้านเจ้าของไปร่วมกฐินไปร่วมซื่อๆ เมื่อคืนนี้เว้ากับพ่อใหญ่ หล่นเหม่ง <laughs> แล้วแล้วถามนี่บนว่า โอเคบ่ อืมอยู่ไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่วัดโอเคบ่ เมื่อยบ่สนุกบ่ เพราะว่ายายบนจะถ่ายแบบเป็นวิดีโอช็อตสั้นๆ อืม เป็นคลิปช็อตส่งให้เราเบิ่ง แล้วก็ว่า ดูแล้วเธอจะสนุก สนุกกับกิจกรรมที่วัดครั้งนี้ เขาว่าโอเคฉันโอเคแน่นฉันมีความสุข ฉันได้ทำบุญฉันได้พบปะเพื่อน ว่าแล้วก็ว่าฉันดีใจที่คุณมีความสุขที่คุณ happy พยรุนนี่ เมื่อคืนก็ถาม ว่าในถามยายบลว่าเป็นยังไงยูเช็คเบิ่งเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ คือแบบยายบลเบิ่งยายบลเราส่งเราส่งไอ้ เราส่งไอ้ เว็บไซต์ ที่เรา book ห้องโรงแรมอะ ทั้งสองอันนั่นล่ะมาให้ยายบลเบิ่งแล้วยายบลก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นวิดีโอแม่นบ่ ยายบลก็มาเฮ็ดเป็นวิดีโอมาตัดต่อเป็นวิดีโอแล้วก็ อ่าโหลดโหลดลงไปใน YouTube อืมบัดนี้ยายบลก็เลยส่งยายบลก็เลยส่งคลิปตัวนั้นไปให้เราเบิ่ง บัดนี้เราบอกว่าโอ้เราว่าสุดยอดเพิ่นว่า สุดยอดมาก สวยเพิ่นว่า you ชอบบ่ ฉันมองว่า you จะชอบฉันมองว่าคงจะบ่เฮ็ดให้ you ผิดหวังว่าซั่น ก็เลยว่าบ่ฉัน ฉัน happy ดีฉันแบบโอเคฉันชอบอีหยังเสียบ่มีบ่มีปัญหาอีหยังเลย you มันก็ว่าไปเนาะ ก็เลยว่า you ฮู้บ่ที่สี่ห้าเดือนที่แล้วอ่ะที่ฉันไปเที่ยวที่ป่าตองอ่ะโรงแรมนี้ฉันเดินผ่าน เวลาฉันออกไปถ่ายคลิปวิดีโอหรือฉันไปถ่ายภาพ ฉันจะเดินผ่านโรงแรมนี้ ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้ไปพักยายบุก็เลยวางสิ แต่วันนี้เราเรียกว่า you okay you ชอบอืม are you like are you like it ว่า yes I like คือแบบว่าอืม เขาบ่คิดเนาะว่าโรงแรมที่มันใหญ่โรงแรมที่ว่าว่ามันเป็นฝรั่งที่เขาเจ้ามีเงินไปไปพักนะบัดนี้จังเฮาเนี่ยนะ ไม่มีถ้าไม่มี ถ้าไม่มีฝรั่งพาไปอ่ะ ก็คงไม่ไม่มีโอกาสได้เป็นไปนอนเพราะว่า ซึ่งเฮากับ คนพื้นๆเนาะแม่นบ่แล้วก็มีเพื่อนแบบมีตึกแถวจังน้องบัวจังซี่อืม มันก็สามารถแบบ save ค่าครองชีพ save ค่าใช้จ่ายของเราได้เยอะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เอออยู่ดีอยู่แบบหรูหรามาเฮาอีหยังมากมายซึ่งมันมันเปลืองมันมัน มันสิ้นเปลืองโดยโดยใช่เหตุอืมมันไม่ใช่ความจำเป็นเฮาอยู่แบบใดก็ได้ซึ่งเราไปตรงนั้นเราแค่ไปหาความสุขไปอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปสัมผัสบรรยากาศไปเก็บภาพไปทำคลิปแม่นบ่ล่ะเฮาก็เลยอ่ะอยู่ยังไงก็ได้ เออมีห้องนอนมีห้องน้ำมีบ่อนอาบน้ำมีแอร์มีพัดลมแค่นั้นจบนะคะบ่อีหยังมากมาย แล้วทีนี้ก็อยู่กับน้องบัวน่ะคือค่าใช้จ่ายมันถูกใช่ไหม อืมห้าหกพันนู่นนี่นั่นมันก็บ่ได้แพงแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่นะมัน โอ้ถ้าเราไปอยู่จังอยู่บนวิวกับเพื่อนสองสามเดือนเอาถ้าคิดว่าเราไปเช่าอะโรงแรมอะ เจ้าสิได้เงินใส่ไปจ่ายแม่นบ่ นั่นแหละก็สรุปแล้วก็คือถ้าเราไม่มี ไม่มีคน support ก็คือเราก็ไม่ได้นอน มีอ่ะ มี เอฟ ซี เขาไปเบิ่งในอ่ะ ในชุมชนเนาะญี่ปุ่นโพสต์อยู่ชุมชนก็เลยถามว่า เพิ่นถามว่าสวยมาก อยากไปเที่ยวบ้าง อยากรู้ว่าค่า ค่าห้องแต่ละคืนแพงไหม อันนี้ยายบลก็เลยตอบเพิ่นไปว่าให้เข้าให้ให้ search เข้าไปที่ Google ไอ้ที่ไอ้เว็บไซต์ เพราะว่าแต่โรงแรมเขาจะมีเขาจะมีเว็บไซต์เนาะเพราะว่าเขารีวิวไงเขาจะมีเว็บไซต์ รีวิวโรงแรมเขาให้กับลูกค้า ซึ่งมันมันออกทั่วโลกอ่ะ อืมมันออกทั่วโลกทุกคนเขาเห็นน่ะ คือ search เข้าไปแล้วมันจะเห็นเลยอ่ะ ทีนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้ search เข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ติดติดต่อสอบถามโดยตรงเลยจะได้รายละเอียดกว่า เพราะว่าสิมาถามยายบล มันก็คงจะบ่ได้รายละเอียดหยังเพราะว่ายายบลไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคน book ไม่ได้เป็นคนสอบถาม กับเจ้าหน้าที่ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือ reception หรืออีหยังสินะยายบลบ่ได้เป็นคน ติดต่อประสานงานอีหยังเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เราเป็นคนจัดการแต่ยายบลก็ถามแล้วคร่าวๆอยู่ ถามแล้วคร่าวๆอยู่ว่า อ่า ราคาแพงบ่เมื่อคืนยายบลถามอยู่เด้ อืมก็สิว่าอยากฮู้ก็แม่นก็สิว่าอยากฮู้ก็แม่นก็ฮู้แน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกก็สิว่าเฮาแบบว่าเป็นหยังคือมาซักเป็นหยังคือมาถามกูเนาะคันคิดไปจั่งซี้เฮาก็สิบ่รู้หยังเลยเนาะเฮาก็ถามกันแบบตรงๆ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไร เออ แล้วเราถามเรื่องว่ามักโรงแรมบ่ที่จะไปอยู่ในระยะแบบสองอาทิตย์น่ะ นั่นล่ะแล้วว่า you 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 ชอบบ่ บัดนี้ยายบลก็เลยว่าฉันชอบ อันนี้ก็เลยถามว่า อันแพงบ่ยายบลถามแล้วว่าแพงบ่ expensive how much ยายบลถามว่า two two week two week you pay how much อันนี้เราก็เลยว่า อืม ฉันไม่แน่ใจระวังสิ ฉันบ่แน่ใจเพราะว่าฉันจ่ายเขาเป็นเงินเงินพาวเงินปอนด์นะแม่ทุกคน เพราะว่าประเทศเพิ่นใส่เงินปอนด์เนาะ ฉันจ่ายไปก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะมาประมาณ อ่าสี่หมื่นถึงห้าหมื่นระวังสิ ประมาณนั้น เพราะว่าแล้ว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 จ่ายเขาคือเขาคำนวณแล้วแล้วเขาก็บอกเราเป็นเงินพาวไงเป็นเงินพาวเงินปอนด์ไปนะแล้วเราก็เลยจ่ายเป็นเงินปอนด์ทุกคน อืมอันนี้เราก็เลยบ่บ่บ่แน่ใจว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แต่เราก็ตีประมาณคร่าวๆว่าอ่า หนึ่งปอนด์น่ะหนึ่งหนึ่งปอนด์หนึ่งพาวอ่ะ อ๋อมันจะอยู่ที่ตอนนี้มันอยู่ที่สัก <coughs> สี่สิบ <coughs> สี่สิบสาม สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่บาท มันสิเป็นมือขึ้นมือลงเนาะการอันแลกเงินน่ะ สกุลเงินน่ะ นั่นแหละแล้วเลยว่าฉันบ่แน่ใจมันก็สิ อ่าถ้าคิดเป็น change money อ่าบาทไทยก็สิประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนี่แหละประมาณนี้แหละระหว่างสี่สองสองอาทิตย์นะคือสองอาทิตย์ มันก็ มันก็มีนั่นอยู่แล้วว่ามันฟรี breakfast ฟรี breakfast กับฟรีหลาย ๆ อย่างอยู่ดอกแล้วว่าก็โอเคฉันก็ถือว่าโอเค อันนี้เราก็เลยว่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณนี้ล่ะว่าซั่นนี่แหละยายบลก็รู้ซ้ำนี่นะคะสำหรับคนที่ คนที่อยากรู้ว่า ค่าห้องแพงไหมต่อคืน ยายบลก็เลยบ่บ่มั่นใจบ่รู้รายละเอียด ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้ search เข้าไปในอ่าเว็บไซต์ของโรงแรม มันจะเป็นชื่อโรงแรมนี่อย่างนี่บนนี่บนเน้นไว้อยู่ มันจะเป็นชื่อโรงแรม เอ่อออคิดกลิมเบนะคะออคิดกลิมเบแอนด์สปา อยู่ อันนี้คือบอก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 ตรงที่ตั้งโรงแรมเนาะมันจะอยู่อยู่อ่าหาดกะลิมเด้อทางขึ้นเขาสิไปกัมมาลา อันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะอยู่หาดกะลิมนะคะทางขึ้นเขาสิไปกัมมาลาหาดกะลิม ซึ่งยายบนกับน้องบัวนะก็คือไป ไปตอนเย็นๆน่ะ ก็จะไปนั่งสั่งอาหารริมฟุตบาทกินอยู่ริมฟุตบาทกินลมชมวิวชมคลื่นทะเลชมพระอาทิตย์ตกน้ำน่ะประจำตรงนั้นแหละ แล้วก็ตรงที่ว่า เป็นร้านอาหารกะหลิมริมเลน่ะที่ยายบนไปทำคลิปบ่อยๆที่อ่าเวลากินข้าวแล้วอยู่ร้านอาหารกะหลิมน่ะกะหลิมริมเลอ่ะ เราพวกยายบนกับพากันลงไปไทย โขดหินโขดหยังน่ะนั่นแหละทำคลิปวิดีโอบ่อยๆตรงนั้นนะแถวนั้นเลยนะคะ แต่ว่าโรงแรมมันจะอยู่อ่าด้าน ฝั่งตรงข้ามกัน ยังบ่ทันถึงตรงยังบ่ทันถึงตรงอ่าร้านกะหลิมนะคะ นั่นแหละแถวนั้นเลย หลังจากออกจากที่หาดป่าตองมันสิมีเป็นมันสิมีเป็นอ่า แยก มันสิมีเป็นสามแยกโลมาเด้อทุกคนมันจะเป็นสามแยกโลมา มันจะมีป่าโลมาใหญ่ๆมีไฟแล้วก็ อ่าตรงข้ามกันด้านตะวันออกเฉียงเฉียงจักหน่อยอ่ะ จะมีอ่า จะมีพระพรหมสีหน้านะคะ มันจะมีพระพรหมสีหน้าแล้ววันนี้ อ่าตรงตรงข้ามกับพระพรหมสีหน้าน่ะ จะเป็นจะเป็นสัญลักษณ์ของหาดโลมา หาดโลมา แล้วก็จะมีเป็น อ่าสัญลักษณ์พวก เขาเรียกอะไรอ่าการ์ตูนล่มอ่ะการ์ตูน ตุ๊กตาที่ว่า เขาอันนั้นพ้องล่มนะแม่ทุกคน เออ เป็นเป็นรูปอ่า ตุ๊กตา ที่หยังวะ อืมเคลื่อนยังอ่ะนะฮักนะฮักนะแม่เออสองตัวตัวหนึ่งเป็นผู้ชายตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็มีไฟมีหยังแล้วก็มีตัวหนังสือป่าตองบีชเนาะ เออป่าตองบีชเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันสิมีทางขึ้นขึ้นเขาไปกัมมาลา นั่นแหละคือหาดกะหลิมนะคะทุกคนอันนั้นคือหาดกะหลิมเพราะออกจากออกจากหาดป่าตองเสร็จปุ๊บนี่เขาหาดกะหลิมนี่มันจะมีโขดหิน มันจะมีโขดหินเยอะมาก แล้วถ้าไอ โรงแรมแถวนั้นนะคะโรงแรมแถวนั้นเขาจะไปทำอยู่กับหน้าผาหน้าหาดหน้า โขดหินนะแม่ทุกคน นั่นแหละแล้วก็มีวิวลงมาก็จะสวยประมาณนั้นก็เลี้ยวลงเห็นทะเลเลยอืมเห็นรถแลนด้วยด้วยอืมมันสิอยู่ฝั่งทั้งนั้น มันสิอยู่ฝั่งถนนทั้งนั้น แล้วก็เลี้ยวลงมามันก็สิเห็นยางลงมากับประมาณห้านาทีสิบนาทียางลงจากโรงแรมอะ ลงมาหาดกะลิมน่ะมายางหาดทรายก็จะประมาณห้านาทีสิบนาทีนี่แหละ คือแถวนั้นยายบล คุณแก่นดีคุณแก่นดี พอเรียกว่าหนาหาดเนาะหาด มันจะมีหาดอันสะพานเมลอน หาดป่าตอง หาดโลมา อืมมันสิ ยาวเลยหาดโลมานี่หาดโลมานี่มันสิอยู่ตรงข้ามกับ อ่า วัดแหลมเพชรที่ยายบลไปเผาพ่อใหญ่บิวนั่นแหละวัดแหลมเพชร ตรงข้ามกัน ถ้าว่าวัดแหลมเพชรน่ะวัดหน้าหาดเขาจะเรียกเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดหน้าหาด แต่ว่าชื่อเต็มๆก็คือเป็น ชื่อวัดวัดแหลมเพชร ที่บนไปเผาพ่อใหญ่พ่อใหญ่บิวนั่นแหละ เป็นอย่างนี้ผมก็รู้จักเบิร์ดโอ้พี่น้องมันเหมือนบ้านหลังที่สองอยู่ตรงนั้นอยู่ภูเก็ตนะ ป่าตองนะ เหมือนบ้านหลังที่สองของยายบลเลย แล้วก็มีน้องมีน้อง เอฟ ซี เนาะถามมาว่ายายจะไปภูเก็ตเดือนไหนแล้วว่าเราสิลงไปภายใน อ่าสิ้นเดือนนี้ว่าสันก็อยากเจอยายว่าสันเป็น เอฟ ซี มาโดดแล้วว่าสันอยากเจอยายก็เลยว่าอ่าถ้าอยู่ เลยถามเราสิไปอยู่โดนบอแล้วว่าไปสิไปอยู่เลยสิไปอยู่แบบไปอยู่ทำงานอย่างสีนะมีญาติพี่น้องอยู่หันว่าสัน ก็เลยว่าเออได้ได้เจอกัน เดี๋ยวได้เจอกันลงไป วันที่สิบห้านะคะสิบห้า สิบห้าย่อมขึ้นบิน อ่าไฟบินจากกรุงเทพไป ป่าตองไปภูเก็ตมันเป็นไฟบินยามคืน อ่า สี่ทุ่มอืมไฟสี่ทุ่ม นั่นแหละก็ประมาณนั้น ก็เลย จะมา อัปเดตเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังมาดีคนที่แบบว่า ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจแล้วก็มั่นใจว่าพ่อใหญ่ยูเคมาแน่นอน กับเออเขาก็หวังไว้อย่างนั้นแหละทุกคนก็หวังว่าเขาก็ต้องมาแน่นอนก็คือทุกอย่างมัน มันชัดเจนแล้ว ชัดเจนแบบเกินห้าสิบ อืมเกินห้าสิบแม้ว่าบางคนจะมีบางคนบอกว่าอยากจะให้มันชัวร์กว่านี้ชัดเจนกว่านี้ให้เช็คดูให้เช็คดูว่า เขา book โรงแรมจริงไหมเขา book เครื่องบินจริงไหมนู่นนี่นั่นจังสีนา เออกะก็ยังมีคนที่แบบยังไม่แบบ ยังไม่ปักใจเชื่อเต็มเต็มร้อยยังสีนะก็บ่เป็นอย่างเนาะเอาไว้ให้การเวลาเป็นเป็นที่ตัดสินเป็นเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันว่า ผู้ชายคนนี้จะจะจริงใจกับที่บนจะทำจริงเหมือนที่แกพูดได้กี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะไป เขาจะไปมั่นใจและปักใจเชื่อเต็มร้อยนะคะเผื่อห้าสิบห้าสิบ ประมาณนั้น เออเนาะเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ทุกทุกวันทุกเวลา เพราะอย่างนี้เรา เราบ่เคยมาแต่ว่า คุยกับน้องเจิมอยู่ว่าขนาดเราบ่เคยมานะ แล้วยัง search หาคือฝรั่งน่ะเขาเก่งอยู่แล้วล่ะเก่งเรื่องเรื่องที่ว่าถ้าเขาจะไปไหนเขาต้องศึกษาการเดินทางศึกษาโน่นนี่นั่น บุ๊กโน่นนี่นั่นคือเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วอืมแล้วเราบ่แม่นว่าเราบ่แม่น วัยรุ่นเราบ่แม่น เด็กน้อยเนาะ ถึงเขาสิบ่เคยมาเขาก็มีประสบการณ์ในการ อ่าพวกหมู่นี้ล่ะ นั่นล่ะเพราะไงเออมีคนถามมาแล้วอายุเท่าใด บางคนก็สิบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าเราอายุเท่าใดเพราะไงนี่เราอายุแค่ห้าสิบเก้าปีเด้อเราแค่อายุแค่ห้าสิบเก้าปีแก่กว่ายายบลแค่ปีเดียว เท่ากับว่าเป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้ทุกคน ประมาณนั้นกันเอื่นเราพ่อใหญ่ก็เฮากับยายเรากับพ่อใหญ่ล่ะเฮายายเรากับตานั่นล่ะ บัดนี้ เมื่อคืนนี้เลยถามแล้วว่า เออฉันยังบ่ทันได้ถาม ฉันบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ถามไอ้ความคิดหรือว่า ในสเปคของคุณ คุณชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหน ยายบลวางสิ คุณอยากให้ คุณอยาก อยากให้ผู้หญิงที่คุณชอบอะสเปคของคุณอะ คืออยากให้เขาแต่งตัวแบบไหน หนึ่ง ใส่กางเกงอ่าแต่งตัวแบบใส่กางเกงสองแต่งตัวแบบใส่กระโปรงหรือใส่ แบบเซ็กซี่ แล้วก็ตอบมาแบบถูกต้องระหว่างสิ การแต่งตัว การแต่งตัวมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วว่าการแต่งตัวมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จะใส่เป็นกระโปรงหรือกางเกง ก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ ในส่วนลึกคือแบบว่าคือใจแล้วอ่ะ อ่าก็ชอบสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็อยากเห็นคุณอยากเห็น อยากเห็นสิ่งที่คุณทำ อยากเห็นสิ่งที่คุณทำและชอบสิ่งที่คุณทำ ที่คุณเป็นอยู่แล้วระวังสิ เราชอบแบบว่า อ่า ฉันเห็นเธอแต่งตัวมันก็ โอเคนะ เซ็กซี่ แล้วก็มักผู้หญิงเซ็กซี่ อืมแล้วบอกว่าฉันก็ชอบผู้หญิงเซ็กซี่ ประมาณนั้น แต่ว่าการแต่งตัวขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ่แม่นสิเซ็กซี่ตลอดแต่ว่าไปงานอย่างงานอย่างกับเซ็กซี่งานอย่างก็อย่างเซ็กซี่มันไม่ใช่นะคะ เขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็แนะนำถูกต้องแล้วล่ะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการแต่งตัวว่าเราไปในในสถานการณ์แบบใด อืม ไปวัดหรือไป นู่นนี่นั่นเขาจะไปแต่งตัวปูปูไป ไม่มันก็ไม่ให้เกียรติกับสถานที่หรืองานนั่นๆนะมันก็ต้องเบิ่งนั่นแหละ แต่โดยรวมแล้วก็คือเราเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่พะนะแม่ยายบนสิบ่ได้กระชากไว้ติบ่ได้ก็เรียก <laughs> ประมาณนั้นล่ะว่าไง เออยายบลเป็นคนง่ายๆแม่นบ่ จังไดก็ได้ แต่ว่าตามที่เราเห็น แล้วเขาไม่เห็นคลิปมาเห็นรูปเห็นอหยังแล้วสิมาเห็นไอ้อิหยังเฮาเสร็จแล้วก็ว่า อยู่สวยอยู่แต่งตัวน่ารัก ดูดูสวยเสมออหยังประมาณเนี่ย เออก็ธรรมดาแหละ แม่นเฮาสิแต่งจั่งใดเวลามันหัก เวลามัน บ่นั่นมันก็มันก็ชมเบิดแหละ อืม เอาส่ำนี้กันทุกคน คลิปหน้าจั่งคุยกันใหม่